ไปต่อกันที่ศาสนาคริสต์นะคะ คุณพ่อวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ วันนี้มีหลักธรรมคำสอนของศาสนาเนื่องในเทศกาลมหาพจน์มาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน นะคะ ซึ่งใน วันอาทิตย์นี้นะคะ เราก็เข้าสู่เทศกาลปัสกาแล้ว มีหลักธรรมคำสอนที่จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ
ในโลกที่เศร้าใจ ในโลกที่สิ้นหวัง ขอข้านำพลัง รักของพระองค์แพร่ไป ที่ใดเครื่องขัดใจ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ขอเริ่มต้น วันนี้ ด้วย คำว่า Happy Easter หรือสุขสันต์วันปัสกาครับพี่น้องเพราะว่าวันนี้เป็นวันปัสกาของเราพี่น้องชาวคริสต์ วันปัสกาหรือวันนี้ที่เราระลึกถึงเป็นวันสำคัญที่สุดของชาวคริสต์ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดสุดยอดของภารกิจของพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้า คือ ความสำเร็จบริบูรณ์ของการไถ่กู้มนุษยชาติด้วยความตาย หรือการสิ้นพระชนของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน พระองค์เอาชีวิตของพระองค์แลกกับซาตาน ในการปลดปล่อยหรือไถ่กู้เหล่ามนุษย์ทุกคน ให้พ้นจากพันธนาการของซาตาน พันธนาการของซาตานที่มันล่ามเราไว้คืออะไรครับ ความชั่วความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่มันอยู่ในธรรมชาติของเรามนุษย์ นี่คือพันธนาการของซาตาน พระเยซูเจ้ามาปลดปล่อยมัน ขจัดมันออกไปจากชีวิตของเราแล้ว เหลือแต่เพียงเรา ยังดึงเอาไว้ปกป้องหรือหวงแหนมันไว้อยู่หรือเปล่า เราได้รับการไถ่กู้แล้วขึ้นอยู่กับเราว่าจะปลดพันธนาการนี้ ด้วยกันกับพระเยซูเจ้าไหม พระองค์ได้ปลดปล่อยพันธนาการนี้แล้วด้วยชีวิตของพระองค์แลกมาจากปีศาจหรือซาตาน พระองค์ไม่ได้แพ้นะครับ เพราะว่าพระองค์ที่สุดแล้วพระองค์กลับคืนพระชนมชีพ พระองค์เอาชนะความตายทรงกลับคืนพระชนมชีพ ตามที่พระองค์ทรง ทำนายไว้ว่าพระองค์จะสิ้นพระชน ถูกฝังไว้3 วันและพระองค์จะกลับเป็นขึ้นมา แต่ก่อนที่จะทรงกลับคืนพระชนมชีพ ช่วงชีวิตสุดท้ายของพระเยซูเจ้าน่าสนใจทีเดียว พระศาสนาจักรจึงนำมาให้เราทบทวน หรือฟื้นในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนถึงวันนี้1 สัปดาห์ เป็นต้นในช่วง3 วันสุดท้ายซึ่งมีความสำคัญมาก มีข้อคิดและบทสอนสำคัญที่สุดที่พระเยซูเจ้ามอบให้กับเรามนุษย์ เป็นเหมือนกับคำเตือนคำสั่งเสียสุดท้ายของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะจากเราไป โดยเราเริ่มจากวันพฤหัสซึ่ง เราเรียกว่าวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์ ในวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์นั้นมีเหตุการณ์อะไรบ้างในชีวิตของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงจัดงานเลี้ยงสุดท้าย หรือคำที่เราเคยได้ยินในภาษาอังกฤษ The Last Supper พระองค์จัดงานเลี้ยงครั้งสุดท้ายนี้กับบรรดาศิษย์ของพระองค์ อาหารปกติของชาวยิวหลักๆในสมัยนั้นประกอบด้วย ขนมปังและเหล้าองุ่น พระองค์ทรงใช้อาหารปกติประจำวันนี่แหละ เลี้ยงบรรดาศิษย์ แต่ที่สำคัญพระองค์ทรงใช้ขนมปังและเหล้าองุ่นนี้ เปลี่ยนเป็นชีวิตของพระองค์ทั้งครบด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ที่พระองค์ปรารถนาประทับอยู่กับมนุษย์ตลอดไป เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่าพระองค์จะจากไปแล้ว ดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นเสมือนตัวของพระองค์เองเลย ที่จะยังคงประทับอยู่ท่ามกลางมวลมนุษย์ในรูปแบบของอาหาร ก็คือขนมปัง ซึ่งเท่ากับเป็นพระกายของพระองค์ และเหล้าองุ่นซึ่งก็เปรียบเสมือนเป็นพระโลหิตของพระองค์ ซึ่งรวมกันแล้ว ก็คือพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าเป็นพระองค์เองทั้งครบ ที่เรารับพระองค์เข้ามาประทับอยู่ในชีวิตของเราผ่านทางพิธีบิขนมปัง หรือบูชามิสซาที่ชาวคริสต์ไปร่วมมิสซากันในทุกๆสัปดาห์ครับ แล้วในระหว่างงานเลี้ยง พระองค์ทรงทำอะไรอีก พระองค์ทรงล้างเท้าบรรดาศิษย์ และหลังจากทรงล้างเท้าบรรดาศิษย์พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ท่านเข้าใจไหมว่า เราทำอะไรให้ท่าน ท่านทั้งหลายเรียกเราว่าอาจารย์และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ถูกแล้ว เพราะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในเมื่อเราเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและอาจารย์ยังล้างเท้าให้ท่าน ท่านก็ต้องล้างเท้าให้กันและกันด้วย เราวางแบบอย่างไว้ให้แล้ว ท่านจะได้ทำเหมือนกับที่เราทำกับท่าน นี่ครับเป็นประโยค ที่สำคัญที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ ประโยคนี้สำคัญเพราะพระองค์สอนเราด้วยการกระทำทีนี้ ให้เรามาดูเจตนาแฝงของพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ต้องการสอนอะไรเรา ก่อนอื่นให้เรามาพิจารณาสภาพจริงของการใช้ชีวิตของชาวยิวในอิสราเอลสมัยพระเยซูเจ้า การดำเนินชีวิตของประชาชนค่อนข้างลำบาก การเดินทางด้วยเท้าเป็นวิธีการหนึ่งที่นิยมใช้กันมากในสมัยนั้น พวกเขา ต้องเดินบนถนนที่ขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นเนินเขา เต็มไปด้วยฝุ่นละออง เป็นระยะทางยาวไกล เพื่อจะเดินทางจากที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่ง พวกเขายังนิยมใช้ลา แต่ใช้เพื่อบรรทุกสัมภาระสิ่งของมากกว่าที่จะใช้นั่ง แต่ถ้าการเดินทางนั้นมีผู้หญิงและเด็กมาด้วย พวกเขาก็จะให้ผู้หญิงและเด็กนั่งบนหลังลา ไม่ใช่เรื่องแปลกที่บ่อยครั้ง ผู้เดินทางมักจะมาถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยเท้าที่ระบม บาดเจ็บ และบวม และเพื่อเป็นเครื่องหมายของการต้อนรับที่อบอุ่น เจ้าของบ้านจะให้คนใช้หรือทาส เอาน้ำอุ่นๆมาให้แขกและนวดเท้าให้ เพื่อผ่อนคลายความเจ็บปวดเมื่อเวลานั้น ดังนั้นการล้างและการนวดเท้าเป็นบริการที่จัดให้ตามบ้านพักหรือโรงแรม ตามเส้นทางสำคัญในสมัยนั้น ผู้เดินทางที่เหนื่อยอ่อนจากการเดินทางไกลสามารถเข้าไปพัก ในที่พักที่จัดเตรียมไว้ ล้างเท้าที่อ่อนล้าของตนและรับประทานอาหาร นี่คือ ธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมของชาวยิวในสมัยนั้น เพื่อว่ากำลังวังชาของพวกเขาจะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่ และสามารถเดินทางต่อไปได้ จนถึงจุดหมายปลายทาง บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้าก็น่าจะเข้าใจการที่พระองค์ทรงล้างเท้าพวกเขาอาศัยภูมิหลังทางวัฒนธรรมเนี่ย และอาศัยเหตุการณ์นี้พระเยซูเจ้าต้องการสอนอะไรเรา พระองค์ต้องการสอนเรา 2-3 ประการครับพี่น้อง 1.
จากประโยคที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า ในเมื่อเราซึ่งเป็นทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้าและอาจารย์ ยังล้างเท้าให้ท่าน การล้างเท้า แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ของทาส หรือผู้รับใช้ก็จริง แต่พระเยซูเจ้าทรงกระทำ พระองค์ต้องการบอกกับเราว่าการเป็นผู้นำ ที่มีอำนาจ มีตำแหน่ง สูงๆ ต้องรับใช้ การเป็นผู้นำแบบพระเยซูเจ้าตรงกันข้ามกับค่านิยมของผู้นำทางโลก เพราะผู้ที่เป็นผู้นำทางโลก ต้องการให้ผู้อื่นมารับใช้ มาล้างเท้า มาบริการ พวกเขากำลังสร้างทาส ทั้งที่ระบบทาสหมดไปแล้ว เขาต้องการแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองด้วยการ มีผู้รับใช้ ผู้นำทางโลก ผู้แสดงความยิ่งใหญ่แบบเนี้ย อนาคตเป็นอย่างไร เราเห็นได้ทั่วๆไป เมื่อหมดอำนาจ หลุดจากตำแหน่งก็สิ้นฤทธิ์หมดลาย อยู่อย่างสังกตาย รอลงนอนในโลงที่ใหญ่กว่าตัวเอง เพราะ ยิ่งใหญ่แค่ไหน ยังไง ก็ต้องเล็กกว่าโลง นี่แหละครับคือท่าทีแบบอย่างของพระเยซูเจ้ารักและรับใช้กันและกัน แต่ผู้นำแบบพระเยซูเจ้า จะอยู่ในจิตใจของผู้คนเสมอไป ให้เราดูตัวอย่างของพระเยซูเจ้า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ศาสดาของศาสนาต่างๆล้วนเป็นผู้นำแห่งการรับใช้ทั้งสิ้น จึงยังคงอยู่ในจิตใจของผู้คนเสมอไปและตลอดไปด้วย ข้อคิดประการที่สอง การเดินทาง การล้างเท้าและการรับประทานอาหาร พระเยซูเจ้าต้องการเตือนเราเรื่องการเดินทาง แต่การเดินทางของพระองค์นี้หมายถึงการเดินทางไปเมืองสวรรค์ ที่เราทุกคนกำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ เป้าหมายปลายทางคือเมืองสวรรค์ การเดินทางบนหนทางในโลกนี้นั้นขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเนินเขาและหุบเหว ยาวไกล มีความทุกข์ยากลำบาก พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านก็ต้องล้างเท้าให้กันและกันด้วย บนเส้นทางเดียวกันนี้ ที่เรากำลังเดินทางไปเมืองสวรรค์เราต้องเดินทางไกล กันทุกๆคน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนแรงบาดเจ็บ แต่คำว่าจงล้างเท้าให้กันและกันหมายถึง ให้เราช่วยเหลือกัน แบ่งเบาและผ่อนคลายให้แก่กันและกันช่วยเหลือกัน ระหว่างเส้นทางนี้ที่จะไปสวรรค์ พี่น้องครับ ไปสวรรค์คนเดียวนั้นน่ะมันเหงานะครับ พากันไปเถอะ จูงมือกันไป ใครล้ม พยุงกันขึ้นมา ไปเมืองสวรรค์ด้วยกันมันสุขดีนะครับพี่น้อง และเมื่อล้างเท้าเสร็จแล้วพระองค์ทำอะไรต่อไป พระองค์ทรงจัดให้รับประทานอาหาร เพื่อจะได้มีกำลังวังชาในการเดินทางต่อไป มียังไม่ถึงต้องมีกำลัง ต้องมีพลังที่จะเดินทางต่อไป แต่การเดินทางนี้ไม่ใช่การเดินทางทางกาย วิญญาณเรากำลังเดินทางไปสวรรค์ กายของเราไปสวรรค์ไม่ได้ ดังนั้นอาหารของวิญญาณต้องมี สำหรับชาวคริสต์อาหารของวิญญาณก็คือปังและเหล้าองุ่น ซึ่งหลังจากบาทหลวงได้ทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในพระนามของพระเยซูเจ้า แผ่นปังและเหล้าองุ่นได้เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าแล้ว เป็นพระองค์เองที่เป็นอาหารทรงชีวิตสำหรับวิญญาณของเราในการเดินทางไปเมืองสวรรค์ เพื่อเราจะได้มีกำลังวังชา ในการเดินทางจนบรรลุถึงจุดหมายปลายทางนั่นคือเมืองสวรรค์ ซึ่งพระองค์ทรงเตรียมไว้ ให้กับเราทุกๆคน เป็นข้อคิดเตือนสติเราทุกคนดีทีเดียวครับพี่น้อง เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดศาสนาใด ต่างก็มีความหวังในเมืองสวรรค์กันทุกคน หรือใครอยาก ไปนรกหรือตกนรกก็เลือกปฏิบัติ กันตามใจชอบเลยนะครับ ก็ดูแล้วแหมมันยาวจริงๆแต่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่า มันมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ ครั้งต่อไปน่าสนใจต่อเนื่องทีเดียวครับพี่น้อง หลังจากวันพระศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะเข้าสู่วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Good Friday วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เราระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้าแต่ทำไมเรียก Good Friday วันศุกร์ที่ดี ให้เรามา ติดตามต่อไปในครั้งต่อไป แล้วก็นำสู่วันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์อีสเตอร์ที่เราเรียกกันเคยได้ยินกันนะครับทำไมเรียกอีสเตอร์ และที่สุดเราจะ สมโภชวันปัสกานะครับซึ่งเป็นจุดสุดยอดของภารกิจของพระเยซูเจ้าปัสกาคืออะไร ขอต่อในครั้งต่อไปนะครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้ ก็ขออนุญาตที่จะกล่าวคำว่า สุขสันต์วันปัสกา Happy Easter สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน และขอพระเจ้าอวยพร ท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ